พาคุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ครับ
พร้อมกับกู้ภัยด้วยที่ไปรวมตัวกันเพราะว่ามีการร้องเรียนเข้ามาว่ามีขโมยเนี่ยขโมยเอาเหล็กเอาไปขาย
ค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าระหว่างการหลบหนีครับขึ้นไปบนหลังคาแล้วขโมยคนนี้ร่วงตกลงมาแต่หลังจากนั้นหายตัวไปหลายชั่วโมงครับจนสุดท้ายไปจับกุมได้ตอนที่ไปนอนหลบอยู่ภายในห้องของคนที่อยู่ละแวกนั้นแหละครับ
ไปนอนในห้องนอนเขาเหรอ นอนบนที่นอนเลยเหรอ ไปทำอะไรมาหนีทำไม ฮะ
ผมกลัวครับ
กลัวเรื่องอะไรทำอะไรผิด
ผมไม่มีญาติผมมาจากต่างจังหวัดครับ
มาจากไหน
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
มาจากร้อยเอ็ดแต่ไปก่อเหตุที่ชลบุรี
ไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วถามว่าตำรวจตามหาตั้งแต่ตอนที่ไล่ตามนะครับหล่นจากหลังคา ลงมาด้านล่างเนี่ย
อืม
ได้รับบาดเจ็บนะครับ
อืม
แต่หาตัวไม่เจอ แล้วก็ตามหาไปตามห้องต่างๆตามไล่ไปทีละห้องทีละห้องจนไปเจอว่าไปนอนหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่งแบบสบายอกสบายใจนะครับ
ครับ บ้านพักคนอื่นเขา ห้องพักคนอื่น
นั่นแหละครับความวุ่นวายเกิดขึ้นครับตำรวจสภ.บ้านบึงพร้อมอาสากู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงนะครับแล้วก็พลเมืองดีร่วม50คนนะครับไปช่วยกันปิดล้อมห้องแถวภายในตลาดเทศบาลเมืองบ้านบึงชลบุรี คนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยเหล็กครับที่ข้างโรงงานปั๊มน้ำภายในซอยวัฒนานุกิจนะครับซึ่งเชื่อมต่อกับถนนบ้านบึงกับหนองบอนแดงเนี่ย คนร้ายตอนนั้นไหวตัวทันนะครับหลบหนีปีนกำแพงวัดขึ้นไปบนหลังคาห้องแถวแถวเนี่ยแหละฮะแล้วก็วิ่งหลบหนีไปตำรวจเขาใช้โดรนขึ้นบินเลยนะครับเพื่อดูว่าหลบไปทางไหนอะไรยังไงปรากฏว่าไปเจอช่องโหว่ของหลังคาครับ ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะหลบอยู่ในแถวนี้แหละ
ค่ะ
อืม
ห้องเช่าแถวนี้ก็เลยตรวจค้นทีละห้องทีละห้องปรากฏมาถึงห้องหมายเลข190ครับ นำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในห้องพบว่าไปหลบอยู่ในห้องนี้ไปซ่อนอยู่ใต้เตียง
อืม
จนกระทั่งตำรวจก็ตามไปคุมตัวก่อนจะคุมตัวก็คือคลิปตอนต้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันก็สอบถามว่ามาทำอะไรอยู่แถวนี้มาหลบตรงนี้ทำไมเนี่ย
อืม
แทนที่จะหนีไปมาหลบอยู่ตรงนี้นี่แหละ ทราบชื่อคนที่ก่อเหตุคือนายจิตสนหลักนะครับอายุ39ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทำงานอยู่ที่โรงงานปั๊มน้ำในเขตเทศบาลและเขาบอกว่าเขาเห็นเหล็กเห็นอุปกรณ์ปั๊มน้ำเก่า
ค่ะ
เลยคิดว่าคงไม่ได้ใช้มั้ง เอาไปขายซะดีกว่า
ไม่ได้คิดเองไม่ได้
คิดเองไม่ได้
อย่าคิดเอง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องตั้งข้อหานะครับลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็ใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การพาทรัพย์นั้นไปนะครับส่งตัวให้กับเจ้าหน้าที่เบื้องต้นก็ต้องไปปฐมพยาบาลกันก่อนแล้วก็เพราะว่าเขาได้รับจากการตก
ครับ ได้รับบาดเจ็บ
หลังคาเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ถูกสังกะสีบาดตามตัวด้วยเนี่ยฮะกระเพกกระเพกเลยนะฮะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่สุดแล้วก็ทำความผิดก็ไม่รอดนะคุณผู้ชมถูกจับดำเนินคดีต่อไป
ครับ